สวัสดีนะครับทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการนะครับดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาต นะผ่าดาวย้ายราศีนะครับดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2563 นะครับ โดยการดูดวงชะตาเนี่ยเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery นะครับแล้วก็ติดตาม คำพยากรณ์ต่างๆนะครับช่องทางการติดตามเนี่ย ก็อาจารย์จะโพสต์ไว้ในบล็อกนะครับ ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับก็ติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้หรือดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล นะครับหรือดูบ้านเลขที่ก็ได้ นะ โอเคนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับอิทธิพลจากดวงดาวที่จะโยกย้ายราศีในครั้งนี้ในเดือนตุลาคม 63 นะครับก็จะมีดาวทั้งหมดเนี่ย4ดวงนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะ ย้ายน้อยนะครับก็จะได้เร็วหน่อยนึงนะ ก็จะมีดาวพระอังคารดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์นะครับพร้อมกับปรากฏการณ์ที่สำคัญก็คือดาวพระจันทร์เพ็ญถึง2ครั้งใน1เดือน ถือว่าดีมาก นะครับสำหรับดวงชะตาของท่านเป็นอย่างมากเลยถือว่าดีนะแล้วก็พระจันทร์ดับเดี๋ยวก็มาไล่เรียงกันนะครับดาวอังคารเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับความขยันหมั่นเพียร นะ การต่อสู้นะครับการแข่งขันต่างๆดาวพุธเกี่ยวข้องกับความคิดความอ่านสติปัญญา นะการสื่อสารดาวอาทิตย์เกี่ยวข้องกับตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักแล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง นะดาวอังคารเนี่ยนะครับจะโคจรพักองศาตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับก็คือถอยหลังเข้าสู่ราศีมีน นะในดวงชะตานะครับตำแหน่งเป็นจุลจักรดาวพักหมายถึงการโคจรช้ากว่าโลก นะครับนะมันก็เลยทำให้ดาวนั้นเนี่ยด้อยลงไป นะ พักในวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นะครับเวลา 10:56 น.ดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธดาวพุธเนี่ยก็พักเหมือนกัน นะครับก็ถอยหลังเข้าสู่ราศีกันตำแหน่งเป็นเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุด นะครับก็ถือว่าดีนะในวันที่ 10 ตุลาคม 2563 นะครับเวลา 14:35 น.นะ ดาวทั้งสองดวงนี้นะครับก็คืออังคารกับพุธเนี่ยอังคารเนี่ยจะไปเกาะที่สัมมโนแห่งฤกษ์จึงทำให้คุณเป็นคนที่รักความสงบไม่ค่อยชอบมีเรื่องกับใครชอบให้อภัย นะครับส่วนดาวพุธเนี่ยจะเป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดที่มักเคลื่อนไหวตลอดเดี๋ยวไปนู่นมานี่ นะครับพบคนเยอะมีเกณฑ์การติดต่อนะครับก็ถือว่าในช่วงนี้จะทำให้คนที่เกิดในวันพุธจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองในช่วงนี้ดาวต่อมานะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะจะย้ายนะครับตำแหน่งเป็นนิจก็เป็นเทสตรีแห่งฤกษ์เหมือนกันนะก็จะอยู่ไม่ค่อยติดที่มีเกณฑ์การเดินทางติดต่อพบปะ นะครับในวันที่ 17 ตุลาคม 63 เวลา 22:07 น.นะครับต่อมาคือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์ก็เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับคือดาวย้ายปกติก็คือการเดินเป็นปกติแต่ถ้าดาวเสริฐเนี่ยหมายถึงทำเร็วและได้เร็ว นะครับคือการวิ่งอย่างรวดเร็วฟับ นะก็มีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จนะครับในวันที่ 24 ตุลาคม 63 เวลา 13:57 น.นะครับก็เข้าสู่ราศี กันนะตำแหน่งเป็นนิจนะครับและมาถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในเดือนนี้นะครับพระจันทร์จะเพ็ญถึง2ครั้งนะถือว่า ให้คุณนะครับจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีนะครับพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยครั้งแรกก็คือวันที่2ตุลาคม63เวลา 4:45 น.นะครับเพ็ญอยู่ที่ราศีมีน นะในดวงชะตาและพระจันทร์เพ็ญครั้งที่2ก็คือวันที่31ตุลาคม63เวลา 22:04 น.อยู่ที่ราศีเมษ นะครับตำแหน่งก็เป็นมหาจักรแล้วก็เป็นอุจจาวิราช นะครับดีในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จนะครับบุญกุศลก็จะหนุนนำพาให้คุณประสบผลความสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นกันและพระจันทร์ก็จะดับ ในวันที่17ตุลาคม63เวลา 2:14 น.จันทร์ดับอยู่ที่ราศีตุล นะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะอาจมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอะไรเกิดขึ้น ก็ต้องไม่ประมาทนะในดวงชะตานะครับ และปรากฏการณ์ที่สำคัญในเดือน ตุลาคมนี้นะครับ ต้องเตือนเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ค่อยดีนัก ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 24 ตุลาคม นะครับ ช่วงนี้ต้องระวังเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ค่อยดีนัก นะครับ ทั้ง 12 ราศี แล้วก็ระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเป็นการดีนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ ดาวอังคารพักองศาในตำแหน่งก็เป็นจุลจักรเข้าสู่ราศีมีนในภพกัมมะ ดวงชะตาคุณนะครับเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรก็จะมุ่งหวังในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้นะครับ การกระทำทุกอย่างของคุณเนี่ยก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ก็เพราะว่าอาศัยความขยันหมั่นเพียร นะครับ การทำงานอย่างหนักหน่วงนะในดวงชะตาของคุณ ศัตรูไม่สามารถทำอะไรการหรืออันตรายใดๆได้นะครับ สุขภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงสมบูรณ์มากนัก ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริแล้วก็เป็นลาภะนะครับ ก็มาอยู่ที่ภพกัมมะ ในดวงคุณเนี่ยนะครับ การงานคุณจะเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นให้คุณคิดไว้เลยว่า อุปสรรคนั้นเป็นงานของเจ้าชะตา นะครับ ซึ่งคุณจะต้องทำและแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น และคุณก็จะประสบผลความสำเร็จ จะนำพามาซึ่งโชคลาภด้วยเช่นกัน นะครับคุณก็จะมีโชคลาภจากเรื่องการเรื่องงานเข้ามานะหรือผลประโยชน์รายได้ต่างๆ ในสิ่งที่คุณแก้ไขนะครับให้ดียิ่งขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ 63 เนี่ยนะเวลาบ่าย 2:35 นาทีเนี่ยดาวพุธพักองศาตำแหน่งก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นะครับได้อุดมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงคุณก็จะมีรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในดวงชะตา ดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุ นะครับ ดวงคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งมากขึ้น ในการที่จะสร้างความสุขในเรื่องของครอบครัวความรัก นะบ้านช่องที่ดินทรัพย์สินต่างๆ คุณก็จะเป็นคนที่รู้จัก เก็บหอมรอมริบที่ดี นะครับ ดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพพันธุเนี่ยก็ทำให้คุณเป็นคนที่รักใคร่ครอบครัวมากเป็นพิเศษ นะครับ ส่วนในเรื่องของ บ้านช่องที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้มีฐานะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นด้วย นะครับ ช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย คุณอาจจะมีอารมณ์นะครับหื่นมากเป็นพิเศษ นะเนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์ร่วมกับดาวพระพุธนะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะครับหักห้ามใจไว้บ้าง <laughs> สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมนะก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับดาวต่อมานะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายนะครับตำแหน่งเป็นนิจในวันที่17ตุลาคม63นะตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะครับอยู่ในภพปุตตะเนี่ย ก็จะส่งผลนะครับบางครั้งคุณก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับญาติกับพี่น้อง มากนัก นะครับบุตรนะมักจะสร้างความวิตกกังวลให้กับเจ้าชะตาจิตใจเขาไม่ค่อยสงบนัก นะบางครั้งคุณก็อาจจะมึนชาอ่อนเพลียไปบ้าง นะครับให้คุณบริหารจัดการชีวิตของคุณเนี่ยให้ดีนะบางครั้งคุณก็อาจจะบริหารไม่ค่อยถูกจังหวะมากนักนะครับ เวลาถ้าคุณทำงานถึงเวลาพักผ่อนคุณก็ต้องพักผ่อน นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องพักผ่อนว่าคุณทำงานหามรุ่มหามค่ำเนี่ยก็มันก็ไม่สมดุลกันนะมันอาจจะบั่นทอนในเรื่องของสุขภาพของคุณก็ได้ นะครับและในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมต่างๆเนี่ยนะที่เจ้าชะตาคบหาอยู่ก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงนัก หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้างเนี่ยมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ดูดีและทันสมัยในระดับหนึ่งนะครับมาในวันที่ 24 ตุลาคม 63 เวลาบ่ายโมง57 นาที นะครับดาวศุกร์ก็เดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วในตำแหน่งก็เป็นนิจเข้าสู่ภพพันธุนะครับอยู่ในราศีกันนะเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับนระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเราสาชาตนุปันธุเข้าอปัตตนิลาภา นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ นะครับในช่วงนี้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว นะครับระมัดระวังนิดนึงบุตรคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง มักจะขี้โรค นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ให้อยู่ ใกล้หมอนิดนึงนะครับนะหมอหัวโตนะจะได้ดีในดวงชะตา นะครับหรือคุณอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นสิ่งของนู่นนี่นั่นนะแต่มันก็ไม่ค่อยจะมั่นคงถาวรสักเท่าไหร่นัก นะครับในเรื่องของบ้านช่องและทรัพย์สินเนี่ยนะครับให้คุณระมัดระวังนิดนึงคุณมักจะเก็บรักษาทรัพย์สินไว้ไม่ค่อยอยู่นัก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินของคุณด้วยนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาวในเดือนตุลาคม 63 นี้นะครับคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะอาจจะเดินไม่ค่อย ที่จะเต็มที่มากนัก นะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยแต่ก็มีความมั่นคงอยู่ นะคุณมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มีความมั่นคง นะครับแต่ถ้าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางติดต่อพบปะคนเยอะหรือมากหน้าหลายตานะครับมันก็จะเป็นในช่วงวันที่ 28 ตุลาคมเป็นต้นไป นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะช่วงนี้ของคุณนะครับก็ถือว่ายังมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตามีโอกาสที่จะมีรายได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาด้วยนะครับนะและในช่วงที่ดีของคุณเลยก็คือ 11 ตุลาถึงวันที่ 27 ตุลาคมอันเนี้ยโอเคดีในดวงชะตาของคุณนะครับ แล้วก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับระวังการมีปากมีเสียงกันนะต้องระวังจะมีเกณฑ์การโต้เถียงกันเกิดขึ้น นะครับในวันที่ 16 ถึง 24 ตุลาคม 63 นะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังนะเหตุการณ์ต่างๆซึ่งไม่ค่อยดีนะแล้วก็ระวังเหตุเพศภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะ ต่อมานะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในเดือนนี้จะมีปรากฏการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพระจันทร์เพ็ญ ถึง2ครั้ง โอ้โหถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะของชาวราศี เมถุนแล้วก็ทั้ง12ราศีด้วย นะครับของเมถุนเนี่ยนะไม่ว่าจะเพ็ญ นะทั้ง2ครั้งก็ดีนะครับเพ็ญในครั้งแรกเนี่ยก็คือในวันที่2นะตุลาคม63เวลา 4:15 น.จันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีมีนในภพกัมมะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะครับก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ก็ถือว่าให้คุณนะครับจะมีโชคลาภเข้ามา และพระจันทร์จะเพ็ญในครั้งที่2ก็คือในวันที่30ตุลาคมสิ้นเดือน นะครับเพ็ญเวลา 22:04 น.นะก็อยู่ที่ราศีเมษในภพลาภะ นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภในเรื่องของเงินเงินทองทองและคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคมด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นปฐมเกณฑ์ในดวงชะตาจะทำให้คุณเป็นคนที่ เป็นที่ยอมรับในสังคม นะและพระจันทร์ก็จะดับนะครับในวันที่17ตุลาคม63เวลา 2:14 น.นะครับอยู่ที่ราศีตุล นะเพราะฉะนั้นระวังนะครับเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะอาจจะมีเรื่องเสียเงิน ในช่วงนั้นนะครับ มาถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนตุลาคมนะครับเบื้องต้นก่อนนะของคุณที่จะมีเลข75กับ82นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง75กับ82นะ โอเคนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ